เพลงฝรั่ง อันทองข้างล่างก็เป็นนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเที่ยวดิรัชดา ตรงข้างหลังห้างของเอสพนาดเมื่อก่อนมันเป็น อะไรอะ ตลาดนัดรถไฟ รัชดาแล้วมันเจ๊งไปพอมันมีโควิดไงแล้วนี่เขาก็เลยแบบเจ๊งไป3 ปีแล้วตอนนี้เขาก็เลยเริ่มมาเปิดใหม่หูแต่คนเยอะมากเลย ดูดิ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะนั่นน่ะ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นน่ะโอ้โห นี่ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะเนี่ยเดินเข้ามานี่เป็นร้อยเลย <coughs> เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเป็นร้อยเลยคุณผู้ชมยิ่งดึกคนเยอะ คือตลาดนัดกลางคืนเนี่ยถ้าสถานที่มันใหญ่นะมันมีโอกาสติดแล้วที่นั่งเขาเยอะด้วยเนี่ย ที่นั่งเขาเยอะด้วย นี่มีผัดไทยมีหอยทอดย่าเล็กผัดไทยหอยทอด นี่คุณผู้ชมอันนี้มีคนเล็กเป็ดเทวดา อันนี้สั่งขนมปังเวียดนาม แบบเนื้อ มี original อันหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ดูทั่วๆนะ เดวันรัชดาเดวันรัชดา โอ้นุ่นน่ะจะเป็นขายเสื้อ ไปหมดเลยแล้วแต่งร้านซะสวยงามเลยร้านทำเล็บเยอะมาก ข้าวเปียกเส้น บรรยากาศดีคุณผู้ชม เพราะว่าสถานที่มันกว้างแล้วก็เขาร้านค้าไม่ได้ตั้ง จนแบบ สะอ้าน สะอาดสะอ้าน จอดนั่งแล้วก็เดินออกมานิดนึง medical
อันนี้เนื้อครับ
อันไหนเนื้อ เนื้อให้ก่อน เท่าไหร่ลูก
เอ้ยอันนี้ครับอันนี้
เท่าไหร่ สองอัน
ครับ140
นี่ลูก มาคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้คือ original โอ้ก็ ขนมปังกรอบอร่อยมาก ตรงนั้นห้ามมากล้องประธานนะเดี๋ยวโดนเขา อร่อยมาก นะให้คุณผู้ชมดูเนี่ย ไส้เยอะมากอะไร70 บาท มีกระดาษ กระเป๋าแดง เอามาหรือเปล่า ขนมปังกรอบ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ เดี๋ยวว่าเห็นนั่น พาไปนั่นทำไมเดี๋ยวมาเดือดร้อน เมื่อกี้ไปเห็นนั่นหรือเปล่า เห็นมาเดือดร้อน คุณผู้ชมอร่อยมาก เวียดนาม70 บาทไม่แพงเลยอันใหญ่ โอ้ยคนมาเยอะมากเลย วัยรุ่นทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมวัยรุ่นเดินมาเที่ยว เขามีเฉพาะกลางคืนไง 5 โมงเย็น ถึงเที่ยงคืน หมูเนี่ยคนเดินจากห้างเข้ามาเยอะมากเลย คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวไปเดินตรงนั้นแล้วค่อยถ่ายใหม่